อ้าวสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ นี่พาเบิ่งรถไถนายโม่แทรกเตอร์อีกนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับขนาดยาง สิบแปดจุดสี่ สามสิบสี่ นะครับยางหลัง ขนาดยางหน้า สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับ ขนาดยางหลังไอ้ รถไอ้เจ็ดสิบ เจ็ดหกนี่ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะครับยางหน้า ใหญ่กว่าหลายนะครับ ใหญ่กว่ารถเจ็ดสิบหลายนะครับ เสือลายนะครับ หกแปดหนึ่งศูนย์นะครับ นายโมแทรกเตอร์นะครับ ทำงานสบายสบายครับงานดันดินกองนะครับ โอ้เสียงนี่หวานเจี๊ยบนะครับ เด็ดเป็นเด็ดนะครับโตเด็ดเลยนะครับรถคันนี้ครับ นำเขามาจากไอ้ ชลบุรีแทรกเตอร์นะครับได้ยินมานะครับ ตลาดแทรกเตอร์นะครับ นี่ยังนั่นไอ้ ตลาดแทรกเตอร์นะครับ แอร์เย็นจับนะครับ ของโตไรนะครับ เสียงกระมวลนะครับ เห็นรถใหญ่ๆทำงานนะ มันเป็นตะเบิงนะครับ ดันดินเป็นตะซวงนะครับ เวลาดันดินกองไอ้รถท้องรองนี่เห็นดันแบบ ได้เท่าหลายแบบมันสะใจนะครับมีความรู้สึกว่ามันสะใจมันแห้งนะนะครับเบิ่งแล้วมันแห้งนะนะครับ กับเสียงมันได้เสียงมันเล่าใจดีนะครับนี่ อู้ใหญ่ครับ โอ้คนครับคน หอบขึ้นมาแต่ละเทือ แห้งเหลือๆนะครับแห้งเหลือๆนะครับ หอบมาแบบเหลือๆเลยนะครับ ก็ได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ ต้องใช้ ฝีมือหลายนะครับในการขับนะครับเพราะว่า เนี่ยมันจะบ่ค่อยเห็นนะครับไอ้ ใบมีดนะครับ ใบมีดข้างหน้านี่ใบเกียบข้างหน้านี่เนี่ยบ่ค่อยเห็นนะครับ ใส่จิตสัมผัสนะครับ เพราะว่าขึ้นไปนั่งเมืองแล้วนะครับฝีมือนะครับคนขับต้องคล่องนะครับคุ้นเคยกับรถ หายเลยนะครับ เขาคล้ายๆเกียร์ฟุลเลอร์นะครับกดโล่ให้ได้เลย เกียร์อีตันนะครับ เออ พวกหลอกกับติดลมบานเนาะ โอ้ยถ่ายรถไถก่อนเลยเผาคางอีขาด น่ากลัวนะครับบืนแบบนี้ครับเดี๋ยวไอ้เสียหายนะครับ มีโอกาสเผาคางขาดได้นะครับ รถไถอยู่ใกล้ๆแบบนี้บ่จำเป็นจะต้องไปกระชากรถเลยนะครับรถหกล้อนะครับ โอ้เสียงมวลไหลนะครับ ฟอร์ดคันนี้ครับ แห้งก็แห้งนะครับ วันนี้ให้เบิ้งยาวๆเลยนะครับ สายดุดสายดันนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งเพื่อนๆเลยนะครับ โอ้ยสวงหานะครับสวงเป็นสวง นั้นหายเลยนะครับ สองกองเอ้ยสองเทือหายนะครับกองหนึ่ง เยี่ยง ยางนานี่กว้างนะครับกว้างไงนะครับสิบสี่จุดเก้ายี่สิบสี่นะครับ รถเจ็ดสิบนี่สิบสองจุดสี่ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้สิบสี่นะครับ ยางหลังสามสิบสี่นะครับ รถเจ็ดสิบนี่สามสิบ เอาคลิปนี้ก็พ่อไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับจะได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับเป็นพ่อแล้วนะครับ จังไดมีโอกาสหน้าฟ้าไม่สีท้ายให้เบิ้งอีกนะครับให้รับส้มอีกนะครับกับรถไถนายโมแทรกเตอร์นะครับ คลิปนี้ก็ต้องอำลาไปก่อนแล้วครับเอาครับสวัสดีครับ เสียเก่งรถซิ่งวิ่งทำกิน โว้เกือบสแลก